TikTok Shop e-marketplace น้องใหม่มาแรง ตั้งค่าอย่างไร เปิดใช้งานอย่างไร วันนี้มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับทีมอีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องไลน์แล้วนะคะ จะมาพูดถึงแพลตฟอร์มที่กำลังฮอตฮิตมาแรงที่สุดในช่วงนี้ก็คือตัว TikTok นะคะ ไม่ได้พูดถึง TikTok ธรรมดาด้วย จะพูดถึงตัว Marketplace ตัวใหม่นะคะ จาก TikTok ก็คือ TikTok Shop นะคะ เดิมเนี่ยการขายสินค้าบน TikTok อาจจะเป็นไปอย่างลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราขายเราเแสดงฟีเจอร์ไลฟ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปปิดการขายบนแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ตอนนี้ TikTok เลยส่งน้องใหม่มาแรงนะคะ ก็คือตัว TikTok Shop มาช่วยในการปิดการขายนะคะ โดยวันนี้เราจะมาดูกันว่าตั้งค่า TikTok Shop เปิดร้าน TikTok Shop ทำอย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดร้าน TikTok Shop กันนะคะ วิธีการให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ seller ขีด th tiktok com นะคะ seller ขีด th tiktok com นะคะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยหน้าแรกเขาจะให้เราล็อกอินก่อนนะคะ ก็สามารถ ลงทะเบียนก็ได้นะคะ ถ้าไม่เคย ลงทะเบียนมาก่อนนะคะ หรือถ้าเคยลงทะเบียนมาแล้วก็สามารถกดเข้าระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลก็ได้นะคะ หรือวิธีที่แนะนำที่สุดถ้าคุณมีบัญชี TikTok อยู่แล้ว สามารถกดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี TikTok ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตกดเข้าสู่ระบบด้วย TikTok นะคะ ทีนี้ระบบก็ จะให้เรา authorize ตัว TikTok Account กับตัว TikTok Shop เข้าด้วยกันนะคะ หน้านี้เนี่ยถ้าคุณไม่เคยล็อกอิน TikTok ไว้ในคอมเนี่ย มันก็อาจจะให้คุณล็อกอินด้วยบัญชี TikTok ที่คุณมีอยู่ก็ได้นะคะ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บก็จะมาปรากฏหน้านี้เช่นเดียวกันก็คือหน้า Authorize เนี่ยแหละนะคะ อ่ะโอเค เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็กด Authorize ได้เลยค่ะ เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้ามาใน TikTok Shop Seller Center แล้วสี่ขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่ร้านเนี่ยจะไป Public อยู่บนตัวบัญชี TikTok ของคุณนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ หนึ่งค่ะ ยืนยันเอกสารนะคะ สองนะคะ เพิ่มหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ สามนะคะ เพิ่มผลิตภัณฑ์แรกนะคะ สี่ ใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยก็คือการยืนยันเอกสารนะคะ กดตรงอัปโหลดเอกสารค่ะ การยืนยันเอกสารเนี่ยจะยืนยันได้สองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง ธุรกิจส่วนตัว ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางนะคะ โดยคุณสามารถดูตัวอย่างไฟล์แนบได้นะคะ ทางระบบเนี่ยเขามีมาให้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ดูตัวอย่างนะคะนี่ค่ะ อ่าตัวอย่างก็คือบัตรประชาชนของไทยนะคะ สามารถแนบในระบบได้เลยนะคะ ในส่วนของประเภทธุรกิจที่เป็นบริษัทนะคะ ถ้าเอ่อ TikTok Shop หรือแบรนด์ของคุณเนี่ยทำธุรกิจในนามบริษัทก็มาติ๊กตรงบริษัทนะคะการอัปโหลดเอกสารยืนยันข้อมูลเนี่ยดูตัวอย่างได้นะคะ เขาจะให้คุณ แนบเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ พวกเอกสารจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน หรือจดทะเบียนบริษัทจะเป็นหนังสือรับรองบริษัทก็ได้นะคะใบ ดี บี ดี ต่างๆนะคะ หรือตัว พอพอสองศูนย์ นะคะ โดยถ้าเป็นในรูปแบบบริษัทเนี่ยจะเพิ่มไฟล์ได้สูงสุดที่ สาม ไฟล์นะคะ เพราะฉะนั้นมีตัวไหนเนี่ยก็ใส่ไปก็ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ ถ้ามีทั้งใบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่เป็นตัวดังตัวอย่างนี้ก็ใส่ด้วยนะคะ ถ้ามีพวกหนังสือรับรองบริษัทก็สามารถใส่เข้าไปได้ หรือมีพอพอสองศูนย์ด้วย ถ้ามีครบทั้งสามตัวเนี่ยก็คือใส่ไปได้ทั้งสามตัวเลยนะคะ ทีนี้พอเราเลือกประเภทธุรกิจเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมใส่ตัวชื่อร้านค้าด้วยนะคะ ชื่อร้านค้าเนี่ยจะปรากฏอยู่ในตัว TikTok Shop ของคุณนะคะ โน้ตไว้นิดนึงนะคะว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อร้านค้าได้หลังจากส่งใบสมัครไปแล้วนะคะ แนบเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดส่งไปนะคะ หลังจากที่กดส่งไปเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องรอการอนุมัติประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เมื่อทาง TikTok ทำการรีวิวเอกสารและอนุมัติมาเรียบร้อยนะคะ ตรงข้อยืนยันเอกสารเนี่ยจะขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเทานะคะ ก็ให้คุณดำเนินการข้อถัดไปได้เลยนะคะ ข้อสองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ กดเข้าไปตรงป้อนข้อมูลได้เลยค่ะ ตอนที่เรายื่นเอกสารเนี่ยมันจะมีข้อมูลธุรกิจที่ส่งไปให้ทาง TikTok อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ ให้คุณกดติ๊กฉันต้องการใช้ฟีเจอร์การออกใบแจ้งหนี้และการรายงานภาษีของผู้ขายนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีเรื่องเอกสารทางการเงินนะคะ กดใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรียบร้อยนะคะ บันทึกข้อมูลทางภาษีแล้วนะคะ กลับไปหน้าแรกค่ะ มาถึงข้อที่สามนะคะ ก็คือการเพิ่มผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ให้คุณกดตรงเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้คุณตั้งค่าร้านค้าเบื้องต้นนะคะ จะเป็นส่วนที่ใส่ข้อมูลบุคคลผู้ติดต่อได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ที่อยู่คลังสินค้านะคะ ให้คุณใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อมูลตรงนี้ หลังจากใส่ที่อยู่เรียบร้อยก็อย่าลืมใส่จังหวัดนะคะ แล้วก็ตัวเขตนะคะ แล้วก็เลขรหัสไปรษณีย์นะคะ กดเลือกค่ะ เขาจะมี default ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะคะ นอกจากใส่ที่อยู่คลังสินค้าเนี่ยเราสามารถติ๊กว่าให้เป็นตั้งค่าเป็นที่อยู่ในการส่งคืนได้ด้วยนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยนะคะ กดเริ่มต้นเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ ให้คุณใส่ข้อมูลพื้นฐานของผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ เริ่มจากชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ทีมจะขายเป็นรองเท้านะคะ ตั้งค่าเป็นรองเท้าหนังให้ดูนะคะ เมื่อใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ หมวดหมู่ของสินค้านะคะ ตรงหมวดหมู่สินค้าเนี่ยแนะนำให้ใส่ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับการ search ในอนาคตนะคะ พอใส่ชื่อผลิตภัณฑ์และหมวดหมู่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีด้านล่างเนี่ยโผล่ขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมของทางตัวสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ข้อมูลจำเพาะนะคะ มีแบรนด์หรือเปล่า ถ้ามีแบรนด์นะคะ ก็สามารถใส่แบรนด์ได้ แต่คุณจะต้องเป็นเจ้าของแบรนด์จริง หรือเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากทางแบรนด์นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกใส่แบรนด์เนี่ยเราจะต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในที่นี้ทีมเลือกเป็นรองเท้าจากแบรนด์ Alden นะคะ เดี๋ยวทีมลอง search ดูว่ามีไหมนะคะ Alden นะคะ อ่า มีด้วยนะคะ แต่ว่ามันเขียนไว้ว่าไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้ไหม ถ้าถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบคนนำเข้าโดยที่ไม่ได้เป็นแบบ authorized dealer อะไรเงี้ย สามารถขายได้นะคะ แต่ในการแสดงผลเนี่ยจะไม่แสดงผลให้ลูกค้าเห็นนะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็น authorized dealer หรือไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตโดยตรงจากทางแบรนด์นะคะ ถ้าเราเป็น authorized dealer หรือเราเป็นแบบคนที่เหมือนซื้อสินค้าตัวนี้เข้ามาขายอย่างถูกต้องนำเข้าอย่างถูกต้อง ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากทางแบรนด์อะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถส่งเอกสารเพิ่มเติมได้นะคะ โดยกดตรงนี้ค่ะ การอนุญาตแบรนด์นะคะ พอกดเข้าไปเขาจะให้เราเลือกประเภทของการอนุญาตนะคะ ว่าเราเป็นเจ้าของตัว trademark ตัวนี้เองเลยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากทางแบรนด์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดเลือกข้อมูลได้เลย พอกดเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะนำเราไปที่หน้าอัปโหลดเอกสารใส่ข้อมูลเพิ่มเติมของทางแบรนด์นะคะ ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกชื่อเครื่องหมายการค้าประเทศที่ได้รับอนุญาตหมายเลขการลงทะเบียนต่างๆ แล้วก็อัปโหลดเอกสารที่เราได้รับรับรองมานะคะ ก็สามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยถ้าคุณเป็นคนนำเข้าโดยตรงจากทางแบรนด์จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็น authorized dealer ก็ไม่เป็นไรนะคะ เออใส่ไปก่อนนะคะ สามารถใส่ได้ แต่ว่าแค่แบรนด์มันอาจจะไม่โชว์เท่านั้นเองนะคะ โอเค ต่อมาวัสดุนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าวัสดุของสินค้าของเราเป็นอะไรนะคะ ต่อมารายละเอียดผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะอ่ะภาพผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะคำอธิบายผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ขออนุญาตใส่เป็น test ไปก่อน พอใส่ลงมาเรียบร้อย อื่นๆเพิ่มเติมข้างล่างก็จะมีให้ใส่อีก สองสาม อย่างนะคะ เช่นพวกข้อมูลการขายเอ่อตัวแปรต่างๆ ตัวแปรที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ สีขนาดของสินค้านะคะ ถ้าเราขายแบบสินค้าแฟชั่นที่มันอาจต้องมีขนาดรองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีแบบ S M L หรือเบอร์รองเท้าอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้ แล้วก็พวกสีสินค้าก็สามารถเลือกใส่ได้นะคะ อาจจะเพิ่มตัวแปรอีก เช่นมีแบบไซส์เอ่อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หรืออะไรก็แล้วแต่เลือกใส่ได้นะคะ พอเราเลือกตัวแปรแล้วเรียบร้อยเนี่ยด้านล่างนะคะจะมีรายการตัวแปรให้เราใส่ราคาขายของแต่ละตัวแปรแยกต่างหากได้นะคะ เช่น สมมติว่ารองเท้าไซส์เล็กกับรองเท้าไซส์ใหญ่อาจจะราคาต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกใส่ตามตัวแปรได้เลยนะคะ เช่นอาทีมสมมติว่าขายรองเท้าคู่นี้ แปดพัน บาทนะคะ ปริมาณที่เรามีอยู่อ่ะ ห้าสิบ คู่นะคะ ลงมาด้านล่างก็จะมีเรื่องของพวกน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการคำนวณในการขนส่งในอนาคต สมมติที่อาจจะใส่ไปอะน้ำหนักสามารถเอ่อเลือกได้นะคะว่าเป็นกรัมหรือเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ความสูงอันนี้แล้วแต่นะคะ ระบบไม่ได้บังคับว่าจะต้องใส่หรือไม่ใส่ อย่างที่บอกมันเกี่ยวข้องกับการขนส่ง ถ้าแบบสินค้าเรามีขนาดใหญ่มากๆนะคะ แนะนำว่าถ้าสินค้าของเรามีขนาดแตกต่างกันมากนะคะ ภายในร้านเช่นบางชิ้นเนี่ยมันเล็กมากๆ หรือของบางชิ้นมันใหญ่เกินไปมากๆ ก็สามารถเลือกใส่พวกขนาดต่างๆพวกนี้ได้นะคะ ระยะเวลารับประกันมีไหมอ่ะสมมติว่ามีรับประกัน หนึ่ง ปีละกันนะคะ นโยบายรับประกันสามารถใส่เพิ่มเติมได้ เช่นอ่ารับประกันแค่ภายนอกภายในไม่เกี่ยว รับประกันแค่ซอฟต์แวร์ไม่รวมฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เรานะคะ เก็บเงินปลายทางมีไหมก็ไม่มีหรือมีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยทุกข้อเนี่ยก็อย่าลืมกดเผยแพร่นะคะพอกดเผยแพร่แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะยินดีด้วยเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคุณสำเร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ ถ้ามีสินค้าอื่นก็สามารถกดเพิ่มรายการใหม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นว่าอ่ะจะขึ้นประเภทผลิตภัณฑ์เรามี ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะคะอ่าสี เอส เค ยู ตามที่เราใส่ไว้นะคะ ราคาขายปลีกเท่าไหร่อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ สถานะเป็นอย่างไรนะคะโอเค อันนี้คือการเพิ่มและจัดการผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถเข้ามาในหน้าผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมติคุณต้องการแก้ไขต้องการเพิ่มต้องการลบหรือต้องการแบบบางอันแบบสต็อกหมดแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาจัดการในหน้านี้ได้นะคะ ต่อมานะคะขอกลับไปที่หน้าแรกนะคะในการเริ่มต้นธุรกิจบน TikTok Shop นะคะอย่างอย่างที่บอกไปตอนแรกคือมีสี่ข้อใช่ไหมก็จะมี ยืนยันเอกสารนะคะใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือการเชื่อมโยงบัญชีธนาคารนะคะกดเชื่อมโยงได้เลยค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ การซื้อขายผ่านบน TikTok Shop เนี่ย วิธีการชำระเงินจะมีแค่โอนผ่านธนาคารเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใส่เลขบัญชีต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อผู้รับผลประโยชน์เนี่ย ถ้าเราทำในนามบริษัทแน่นอนว่าระบบจะบังคับให้รับตัวบัญชีเนี่ยเป็นชื่อบริษัทเท่านั้นนะคะ กดเลือกได้แค่ธนาคารนะคะ แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ อีเมลนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะกดดำเนินการ ยืนยันข้อมูลนะคะ โอเค หลังจากใส่ข้อมูลทุกอย่างครบเรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกนะคะ จะเห็นว่าหน้าแรกของเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไอ้สี่ข้อแรกที่ระบบขึ้นมาให้เราใส่ตั้งแต่แรกเนี่ยจะหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าแดชบอร์ดจะขึ้นมาแทนที่ในหน้าแรกนะคะ ว่ารายได้ของเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็พวกสินค้าที่จะต้องดำเนินการจัดส่งมีอยู่กี่ชิ้นอะไรต่างๆนะคะ ก็จะกลายเป็นหน้าแดชบอร์ดขึ้นมาแสดงผลแทนนะคะ หลังจากที่เปิดร้านค้าบน TikTok Shop เรียบร้อยนะคะคำถามต่อมาคือร้าน TikTok Shop เนี่ยจะไปปรากฏอยู่ตรงไหนนะคะ ให้คุณเข้าไปที่ Account TikTok ของคุณได้เลยนะคะ บนหน้า Account เนี่ยตัวแท็บนะคะ จะมีแท็บตะกร้าเพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยนะคะพอกดเข้าไปนะคะ จะแสดงรายการสินค้าของร้านคุณนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ในที่นี้ก็ถ้าสมมติว่าเรามีการยิงโฆษณา หรือว่าแบบอยากเอาตัวลิงก์เนี่ยไปแปะไว้ที่ร้านค้าอื่นสามารถกดตรงลูกศรด้านบนได้นะคะ แล้วก็กด copy link นะคะ แล้วก็สามารถนำลิงก์เนี่ยไปใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad หรือว่าเอาไปแปะในแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ TikTok Shop นะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมติดข้อสงสัยอย่างไรนะคะ สามารถทักเข้ามาหาทีมงานเราได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ